ไม่ได้ออกงานคู่กันนานมากนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ร้องเพลงนานมากเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นอยู่บน จอนู่นจอนี่นะครับ อีกสักพักนะครับ เดี๋ยวอาร์มแชร์จะ มีอัลบั้มใหม่นะครับอดใจรอกันนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาร้องกับภรรยาของผมนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณก้อยครับภรรยาผมครับ โอเคครับ มีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ
โอเค
คุณก้อยก็ไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วนะ
ใช่ค่ะจริงๆก็
แล้ววันนี้คุณก้อยจะมาร้องเพลงอะไรคู่กัน
ต้องบอกค่ะวันนี้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆค่ะที่มีโอกาสได้มาร้องกับคุณโย่งเพราะว่าปกติเนี่ยก็จะเห็นคุณโย่งคนเดียวค่ะแล้วก็เพลงที่จะมาร้องเนี่ยเป็นเพลงที่น่าจะฮิตกันแหละเพราะว่าเป็นเพลงประกอบละครที่คุณโย่งเพิ่งไป
ครับ
ร้องประกอบละครมา
อือฮึ
ค่ะชื่อเพลงรักออกฤทธิ์ค่ะ เมื่อกี้แอบแวบได้ยินแป๊บหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ มาเลยดีกว่าเนอะ
โอเคครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับเพลงต่อไปครับ
มันเป็นความบังเอิญใช่ไหม หรือฟ้าจงใจ ผูกพัน ให้เรานั้นมีกันตลอดไป
มาช่วยกันดีกว่า
เหตุผลคืออะไรมันคงไม่สำคัญ เธอฉันรู้สึกดีเวลาอยู่กับเธอแค่เธอเท่านั้นที่ทำให้เป็นแบบนี้
แอบผมช่วยร้องนะ
เป็นเพราะ พรหมลิขิตรักมันไปติดออกฤทธิ์ภายในใจเราทุกวันฉันไม่เคยพบเจอใคร แล้วใจสั่น แบบนี้เลย อยากเป็นเพราะโชคชะตาฟ้าช่วยเดินส่งให้เรารู้สึกดี ทั้งที่ไม่เคยพบมาก่อนสักนิดเลย แบบนี้คงต้องรักใช่หรือเปล่า
ครับลงตัว
จริงๆเมื่อกี้เนี่ยแอบเห็นมีคนช่วยร้องนะอยากได้ยินดังๆกว่านี้นะ
มีอะไรที่คล้ายกัน ไม่ใช่ความบังเอิญใช่ไหม จึงได้ลงตัวทุกอย่างไป ไม่มีใครโดนใจเท่ากับเธอ เหตุผลคืออะไรมันคงไม่สำ